โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเทวตานุสติกรรมฐานนี้ ผมจะใช้เวลาไม่มาก เพราะว่าเป็นกรรมฐานที่มีความละเอียด ถ้าจิตใจของท่านผู้ใด มีความฝังใจอยู่ในเทวตานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ ก็ถือว่าท่านผู้นั้นควรจะเป็นพระอรหันต์ที่มีความรวดเร็วอย่างยิ่ง เพราะอะไรเพราะว่าเทวตานุสติกรรมฐานมีธรรมะประจำอยู่สองประการคือหิริและโอตตัปปะ หิริความอายต่อความชั่ว โอตตัปปะความเกรงกลัวผลของความชั่ว ก็รวมความว่าท่านผู้ใดพอใจในเทวตานุสติกรรมฐาน ท่านผู้นั้นก็ไม่พอใจในความชั่วนั่นเอง หากว่าท่านผู้ใดไม่พอใจในความชั่วท่านผู้นั้นก็เป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ย่อมเป็นไปตามลำดับ สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดต่อวันที่แล้วมา คือวันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระอนาคามีและอารมณ์ของพระอรหันต์ สำหรับท่านที่ไม่พอใจในความชั่วมีความละอายในความชั่ว ด้านระดับพระอนาคามี ก็มีท่านมีความเห็นว่าการมีความพอใจในกามารมณ์ หรือว่ามัวเมาในกามฉันทะเป็นอารมณ์ที่เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ในประการหนึ่งการที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธพยาบาทคิดประทุษร้ายคนอื่น เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์หรือว่าเป็นอารมณ์ของความชั่วนั่นเอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าทุกข์มีที่ไหนทุกชั่วก็มีที่นั่น ที่ไหนมีความชั่วที่นั่นเป็นปัจจัยของความทุกข์ เป็นนั้นว่าการพอใจในกามารมณ์คือรักรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ จิตคลุกเคล้าไปด้วยกามารมณ์ก็ดี ความมักโกรธพยาบาทจองล้างจองผลาญบุคคลอื่นก็ดี อาการทั้งสองประการนี้ไม่มีอะไรบันดาลความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูป รูปคนหรือว่ารูปสัตว์หรือว่ารูปวัตถุ เป็นสภาวะที่มีความเศร้าหมอง ขึ้นชื่อว่ารูปมีแล้วต้องเลี้ยง เลี้ยงเท่าไรก็ตามรูปก็ไม่มีการทรงตัว มีความเสื่อมโทรมไปเป็นตามปกติเป็นธรรมดา ไม่มีทางแก้ไขที่รูปทรงตัวได้ หมอที่วิเศษที่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถจะแก้ไขแม้แต่รูปของตนเองให้ทรงอยู่ตามสภาพปกติ จึงเห็นว่ารูปมีสภาพเป็นอนิจจังแล้วก็รูปมีสภาพเป็นอนัตตา เกิดแก่ป่วยตาย และรูปมีสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ไม่มีสภาพทรงตัวหาความสะอาดไม่ได้ นี่เป็นว่ารูปมันไม่ว่ารูปอะไรหาดีไม่ได้เลย เสียงไม่เป็นปัจจัยแห่งการทรงตัว เสียงเพราะก็ไม่สร้างความทรงตัวให้เราไม่แก่ และเสียงเพราะก็ไม่สามารถจะห้ามความป่วยได้เสียงเพราะไม่สามารถจะห้ามความตายของเราได้กลิ่นรสสัมผัสก็มีสภาพเช่นเดียวกัน เป็นอันว่ารูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสเป็นอนัตตา เมื่อผ่านไปก็แล้วก็แล้วกันไป การทรงตัวของรูปเสียงกลิ่นรสไม่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความพอใจในกามารมณ์คือกามฉันทะ คนพวกนั้นเป็นผู้สร้างทุกข์และก็แบกทุกข์ เราจะเห็นว่าคนที่แต่งงานทุกคน ไม่มีใครมีความสุข แบกทุกข์ที่เห็นว่าการแต่งงานเป็นสุขก็เพราะอาศัยอารมณ์ ที่เป็นอกุศล หรือเราจะพูดกันง่ายๆ ก็เรียกว่าความโง่มันเข้ามาสิงใจ ตัวเองยังปกครองตัวเองไม่ได้ ตัวเองยังไม่สามารถจะบันดาลตัวเองให้มีความสุขได้ ทำไมเรายิ่งจะเอาคนอื่นเข้ามาร่วมเรียงเคียงหมอนอยู่ด้วยกัน ก็เป็นปัจจัยบันดาลความทุกข์ให้เกิดมากขึ้น ทั้งนี้ขอท่านทั้งหลายโปรดใช้ปัญญาพิจารณาเอา ซึ่งเราเห็นกันได้โดยง่ายเพราะว่าถ้าจะพูดมากไปมันก็ยืดยาว ทั้งคู่ ที่แต่งงานกันก็แก่ลงไปทุกวัน ช่วยกันแบกภาระความเคลื่อนไหวของกายกายที่ทรุดโทรมไปต่างคนต่างก็เริ่มทุกข์ เราอยู่คนเดียวเราทุกคนเดียวเรามีคู่ก็ทุกคู่ เมื่อความมีบุตรพันมีบุตรธิดาขึ้นมาก็สร้างภาระหนักขึ้น แก่ลงไปป่วยลงไปตายจะความตายจะเข้ามาถึง ภาระหนักก็แบกขึ้นมาทุกทีในที่สุดถ้าลูกเป็นคนดีก็แบกภาระน้อยหน่อย ถ้าไปโดนลูกอกตัญญูไม่รู้คุณเข้าก็เสร็จ การมีลูกมีเต้าถือว่าย่อมเป็นที่พึ่งสืบตระกูลนั่นเป็นภาระของคนโง่ ใครจะเป็นคนสืบตระกูลทางใครนั่นมันไม่มี สืบตระกูลสักเท่าไรก็ตามทีเราก็ตาย มองดูหาความจริงมันเป็นของธรรมดาที่เราจะพึงเห็นได้ ถ้าเราตัดภาระความพอใจความผูกพันในกามฉันทะเสียได้ความสุขมันเกิด มันมีแต่ความเยือกเย็นมีแต่ชื่นบานหรรษาความกระสันปรารถนาในการมีคู่ครองไม่มีมันสุขจริงๆแต่ความสุขนี้จะมีขนาดไหนท่านทั้งหลายถ้ายังไม่ถึงท่านจะยังไม่เห็น ขอท่านทั้งหลายจงพิสูจน์คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกำลังใช้จิตยับยั้งความพอใจในกามารมณ์ด้วยกำลังของฌาน ถ้าแค่ฌานสมาบัติจะทำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าเป็นสุข ถ้าโดยการตัดทุกประเภทนี้ด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณจะมีสุขมากขึ้น วิธีตัดก็คือใช้สกายทิฏฐิ การกายคตานุสติ คือพิจารณาร่างกายตามความเป็นจริง และอสุภสัญญาหรืออสุภกรรมฐานเห็นว่าร่างกายที่เป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนมันเป็นของสกปรก แล้วใช้สกายทิฏฐิเข้ามาเทียบควบกัน คือพิจารณากายเป็นชิ้นเป็นอันเป็นท่อน พิจารณากายเป็นของสกปรกตามสภาวะความเป็นจริง และก็พิจารณาเห็นว่ากายนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตน กายไม่ใช่เรากายไม่ใช่เขาเราไม่สามารถจะเป็นเจ้าแห่ง เป็นผู้บังคับบัญชากายได้ กายเป็นอิสรภาพไม่ขึ้นอยู่กับใจ มองไปตามความเป็นจริงว่ากายของคนมีความสกปรกตรงไหน กายของคนมีสภาพเหี่ยวแห้งลงไป กายของคนมีสภาพสลายตัวไปทุกวัน ในที่สุดกายนี้ถ้าเราจะเกาะจะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่ได้ ถ้าเราเอาจิตเข้าไปแบกกาย จิตเข้าไปนำภาระของกายว่าเป็นเราเป็นของเราในที่สุดความผิดหวังมันก็จะมี เพราะว่ากายของเรานี้กายของผู้คนอื่นก็ดีวัตถุธาตุก็ดีมันจะสลายตัวไปในที่สุด ถ้าอารมณ์จิตขบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอน พิจารณากายพิจารณากายเราพิจารณากายเขาว่าเป็นของสกปรกตามธรรมชาติของมัน พิจารณาตามความเป็นจริงของสังขารคือร่างกายว่าทรุดโทรมแล้วก็พังไปในที่สุด อย่างนี้จิตก็จะมีความสุข เมื่อตัดจุดนี้ได้ความสุขมีมากขึ้น หากว่าท่านยังตัดไม่ได้ท่านจะไม่เห็น ถ้าตัดได้จริงๆจะมีความรู้สึกว่ามันสบายบอกไม่ถูก อารมณ์ที่สองปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอารมณ์ ข้อนี้รู้สึกว่าจะมีความหนักน้อยในการตัด เพราะเป็นกิเลสที่มีภัยใหญ่กระทบกระทั่งกระทบกระทั่งมากไม่เหมือนอสุภไม่ไม่เหมือนกามฉันทะ กามฉันทะเป็นตัวนำความทุกข์มาแต่มีความความรู้สึกของคนเหมือนว่าจะมีความสุขขึ้น เราก็มองหาสภาวะตามความเป็นจริงกัน ว่าการการปฏิฆะคือการที่ทำใจตนเป็นคนโหดร้าย ชอบด่าเขาชอบคิดประทุษร้ายเขาคิดจะฆ่าคิดจะทำร้ายเขา อย่างนี้มันเป็นการประกาศความชั่วของจิต เพราะอะไรเพราะอารมณ์อย่างนี้เป็นการสร้างความชั่วสร้างความเร่าร้อน ถ้าเราคิดจะฆ่าเขาเขาก็ต้องคิดฆ่าเรา เราคิดจะประทุษร้ายเขาเขาคิดจะประทุษร้ายเรา ตามที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าปูชาและปฏิบูชังวันโกปฏิวันทนัง ผู้บูชาจะได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้อยู่ในไหว้ตอบ แล้วเมื่อเราไหว้เขาเขาก็ไหว้เราตอบ เรายอมรับนับถือเขาเขาก็ยอมรับนับถือเราตอบ ถ้าเราด่าเขาเขาก็ตาตอบเราตีเขาเขาก็ตีตอบมันทุกข์มันสุขหรือมันทุกข์ มันดีหรือมันชั่วในเมื่ออารมณ์ของเรารัก สุขเกลียดทุกข์ หิริเราอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่ว ก็การคิดประทุษร้ายเขามันชั่ว เราก็ต้องไม่ทำ แต่การที่เราจะไม่ทำมันก็เป็นของไม่ยากแต่จิตใจก้าวถึงมาตอนนี้ อาศัยความเมตตาปราณีคือจิตทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ ได้แก่มีความรัก มีความสงสาร ไม่อิจฉาริษยาเขายินดีในเมื่อเขายินดีในเมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นได้ดีแล้วก็เฉยในเมื่อถูกต้องอารมณ์ที่มาขวางกับความตั้งใจ อารมณ์ใดก็ตามที่เราตั้งใจมาแล้วถ้ามีอารมณ์อย่างอื่นขวางเข้ามาแทรกซ้อนเข้ามา จิตใจของเราไม่หวั่นไหวถือว่าในเมื่อใดขันธ์ห้ายังปรากฏ ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตถือว่าเราจะต้องกระทบกับอารมณ์ทั้งสองประการ คืออิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าปรารถนาอย่างหนึ่ง แล้วก็อนิฏฐารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาอย่างหนึ่ง เป็นอันว่าอารมณ์ทั้งสองประการนี้เกิดขึ้นเมื่อไร ใจของเราก็มีการวางเฉย ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ใครจะด่าจะว่าก็รู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องของความเลวของคน เรากลัวความชั่วอายความชั่ว เราจะไม่ยอมด่าตอบเราจะไม่ยอมว่าตอบเราจะไม่ยอมชั่วตอบเรียกว่าเราไม่ยอมร่วมความชั่วกับเขา ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงพรหมวิหารสี่ แล้วสักกายทิฏฐิที่องค์สมเด็จพระมหามุนีมาพิจารณา ว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรากายไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขากายอิสรภาพ กายนำความทุกข์มาให้จิตใจของเราจะมีความสุขได้จริงๆที่เราไม่ยึดถือกายเป็นสำคัญ ตามที่องค์สมเด็จพระภควันตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ว่าท่านทั้งหลายจงอย่าสนใจกายในกายคือกายของเรา อย่าสนใจในกายภายนอกคือกายคนอื่น อย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆถ้าเราไม่สนใจวางภาระร่างกายเสียถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ กายเราก็นำทุกข์มาให้ กายเขาเราพอใจก็นำทุกข์มาให้ วัตถุธาตุใดๆที่เราเข้าแบกภาระก็นำทุกข์มาให้ เป็นนั้นว่าทั้งกายภายในคือกายภายนอกวัตถุธาตุทั้งหมด เราจะถือว่าเราจะทำทุกอย่างตามหน้าที่เท่านั้น กินข้าวเพื่อร่างกายทรงอยู่ตามหน้าที่เป็นการระงับเวทนาชั่วคราว แล้วก็จะใช้ผ้าห่มกันหนาวใช้เครื่องแต่งตัวก็สักแต่ว่าให้มาทรงสภาวะตามภาวะของในเวลานั้นๆที่ไม่เกิดเขินเกินไป ร่างกายจะแก่ก็ตามใจร่างกายจะป่วยก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อร่างเมื่อความตายเข้ามาแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุปกติคิดว่าดีแล้ว ร่างกายที่มีสภาพสับปรับอย่างนี้ควบทั้งสองอย่าง มีทั้งความสกปรก มีทั้งความไม่ดีเมื่อร่างกายเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะคบ เราต้องยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงภพคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าร่างกายสกปรกร่างกายมีอารมณ์แทรกแซง คือทั้งอิทธารมณ์และอนิทธารมณ์คืออารมณ์ที่ปรารถนาและไม่ปรารถนา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เมื่อวอดวายไปเสียได้ก็ดีเราจะได้พ้นทุกข์ อารมณ์เราจะมีความสุขเพราะไม่มีกายอย่างนี้ เป็นอันว่าสำหรับปฏิฆานี้ถือเรื่องอารมณ์เป็นสำคัญ อารมณ์สรรเสริญไม่สนใจอารมณ์ อารมณ์ เรียกว่าอารมณ์ที่เขาด่าว่านินทาว่าร้ายเราก็ไม่สนใจ ตัวที่มีความสำคัญที่สุดตัวนี้ก็คืออุเบกขา แต่ขณะใดเราทรงอุเบกขาได้ขณะนั้นชื่อว่าเราเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งหิริโอตตัปปะขั้นอนาคามี ผมขออธิบายย่อๆไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะถ้าพูดกันไปมันก็ซ้ำตอนต้นแต่ละอย่างการขยายความเหมือนกัน มาขั้นสุดท้ายเมื่อจิตใจของบรรดาท่านหลายสามารถทรงอนาคามีไว้ได้ โดยตัดอารมณ์ในกามฉันทะทั้งหมด จิตใจที่เห็นรูปกายของคนรูปกายของสัตว์วัตถุธาตุ ก็มีแต่ความสลดว่าโอ๋หนอนี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข ไม่มีดีไม่มีสะอาดมีแต่ความสกปรก อารมณ์ทั้งหลายที่เป็นของโลกที่ก้องเข้ามาในใจความรู้สึกของเราทรงไว้ว่าอารมณ์ของโลกที่เป็นอนิถารมณ์ อารมณ์ที่ชาวบ้านเขาชอบใจได้กับคำสรรเสริญ เนื้ออนิถารมณ์ได้กับอารมณ์ที่ชาวบ้านไม่ชอบใจได้กับการเปรียบเปรยได้นินทาว่าร้าย อารมณ์ทั้งสองรายการนี้ไม่ได้สร้างให้ใครดีไม่ได้สร้างให้ใครชั่ว ถ้าใจไม่ยอมรับสักอย่างเดียว อารมณ์ทั้งสองรายการก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเรา เราก็ไม่ดีเพราะคำสรรเสริญเราไม่ดีเพราะคำเราไม่ชั่วเพราะคำนินทา ความดีความชั่วอยู่ที่เรา สร้างอารมณ์ของเราดีหรือว่าสร้างอารมณ์ของเราชั่ว ถ้าอารมณ์ของเราคิดชั่วใครเข้ามาสรรเสริญว่าดีเราก็ไม่ดีไปตาม ถ้าอารมณ์ของเราดีใครเข้ามาตำนินทาว่าร้ายว่าเราชั่วเราก็ไม่ชั่วตาม รวมความว่าระวังอารมณ์เป็นสำคัญ ตอนนี้ไปก็กล่าวถึงความดีของความเป็นพระอรหันต์ หิริโอตตัปปะอายอะไรสำหรับพระอรหันต์ การจะเป็นพระอรหันต์แล้วก็ต้องอายจิตที่มันติดแต่ความจริงตอนนี้ง่าย เราจะลำบากอยู่แค่พระโสดาสกิทาคาเพราะตัดกิเลสหยาบ ตอนนี้เรามาอายกิเลสละเอียด กิเลสละเอียดก็คือหนึ่งรูปราคะสองอรูปราคะ ถ้าหากจิตของเรายังคิดอยู่ว่า รูปฌานและรูปฌานนี้เป็นของดีชั้นเลิศ ประเสริฐสามารถทำให้คนพุทธพ้นทุกข์ได้ก็แสดงว่าอารมณ์ของเรายังชั่ว ว่าแค่รูปฌานและรูปฌานไม่สามารถจะบันดาลให้คนพ้นทุกข์ได้จริงจัง แต่ถ้าว่าเราก็ต้องเกาะรูปฌานและรูปฌานเป็นกำลังใหญ่ สำหรับว่าห้ำหั่นกับบรรดากิเลสทั้งหลาย ฉะนั้นใจของเราจะไม่หยุดยั้งไว้แค่รูปฌานและอรูปฌาน เราจะทรงรูปฌานหรือว่าอรูปฌาน หรือว่าทั้งสองสองอย่างไว้เพื่อเป็นการกั้นกิเลสหยาบไม่ให้ไม่เข้ามาเข้ามาสิงใจ และให้เป็นกำลังใหญ่สำหรับของปัญญาคือวิปัสสนาญาณ เข้ามาหั่นหำกิเลสที่ละเอียดทั้งหลายให้พินาศไปตอนนี้ที่เรียกว่าอธิปัญญา มองดูคนได้ฌาน คนผู้หลงอยู่ในฌานนั่นท่านที่ทรงนั้นอยู่ในฐานะอนาคามี ก็ยังไม่มีความดีจริงๆยังไม่มีความสุขจริงๆเพราะว่ายังมีความวุ่นวายอยู่ในมานะคือการถือตัวถือตน ยังมีความวุ่นวายในอุทธัจจะคืออารมณ์ยังแทรกแทรกซ้อนมีอารมณ์ซ่าน ไม่เข้าจุดหมายปลายทางยังไม่มีอารมณ์สงบ ยังมีวิชาคือความโง่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังติดอยู่ในรูปฌานและรูปฌานในมานะและอุทธัจจะ ฉะนั้นในฐานะที่เรามีความต้องการ ความสุขที่สุดในฐานะที่จิตของเราเป็นจิตชั้นเลิศ ที่ทรงเทวตานุสติเป็นอารมณ์ เทวตานุสตินี่เขาเรียกว่านึกถึงอารมณ์ประเสริฐ และนึกถึงความคุณธรรมที่ทำบุคคลให้มีความประเสริฐ เป็นอันว่าท่านผู้ใดใช้กรรมฐานกองนี้อารมณ์ของท่านไม่มีชั่วมีแต่ดีถึงที่สุด แล้วก็เป็นอรหันต์ง่ายแล้วก็มานั่งมอง ว่าการถือตัวถือตนนั้นมันดีแล้วมันเลว ถ้ามองไปจริงๆคิดว่าการถือตัวถือตนนี้เลวจริงๆเพราะอะไรเราไปนั่งถือกันทำไม ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีเด็กก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีคนแก่ก็ดี หรือว่าสัตว์เดรัจฉานก็ดี ฐานะสูงก็ดีฐานะต่ำก็ดีความรู้มากก็ดีความรู้น้อยก็ดี แล้วก็มีตระกูลสูงก็ดีมีตระกูลต่ำก็ดีก็ไอ้สภาพของเกิดแก่เจ็บตาย มีสภาพร่างกายสกปรกมีความเกิดในขึ้นมาในเบื้องต้น ร่างกายเสื่อมไปในท่ามในท่ามกลางก็สลายตัวไปในที่สุดเหมือนกัน นี่ก็มานั่งรังเกียจอะไรร่างกายแรงต่อแรงที่จะเหม็นสาบกันเองนี่ก็รู้สึกมันจะเลวเกินไป เป็นว่าร่างกายของใครแต่ของใครก็ตามมันมีสภาวะเช่นเดียวกัน คนรวยก็ตาย คนมีศักดิ์ศรีใหญ่ก็ตาย คนตระกูลสูงก็ตายตระกูลต่ำก็ตายมีความรู้น้อยก็ตายมีความรู้มากก็ตาย แล้วก็สกปรกโสมมเหมือนกันอารมณ์ไม่ทรงตัวเหมือนกันทำไมจึงต้องรังเกียจกันเอาตัดสินใจง่ายๆแบบนี้ แล้วก็มาอุทธัจจะอารมณ์ที่มีอารมณ์ฟุ้งซ่าน เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรมาก เป็นแต่เพียงว่ามีอารมณ์ยับยั้งไว้ตอนหนึ่งว่าเวลานี้เราทรงความเป็นพระอนาคามีก็มีความสุข ที่เราหนึ่งเรามีศีลบริสุทธิ์ เราไม่ไปอบายภูมิ สองเราไม่มีกามฉันทะ ความวุ่นวายของอารมณ์ไม่มี สามเราไม่มีปฏิฆะ อารมณ์ที่ทำสร้างความเศร้าหมองเพราะอารมณ์อื่นเข้ามากระทบไม่มี ตอนนี้ก็รู้สึกมีความสุขสงัด นั่นก็เราตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือพรหม เราก็ไปนิพพาน ถ้าอารมณ์จิตสั้นมันสั้นนิดเดียวเท่านี้แต่ก็ยังไม่ดีมันยังไม่ถึงที่สุด ในเมื่อชีวิตของเรายังทรงตัวอยู่ต้องตัดความดีถึงที่สุด นั่นก็คือทรงอารมณ์เฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าอารมณ์ปราณของเรายังมีอยู่เราจะไม่ละธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมครูที่สอนไว้ ว่าความสุขที่สุดของเรานั้นไซนั่นก็คือมีอารมณ์เข้าถึงพระนิพพานได้แก่เองเป็นอรหันต์ แต่ถ้าว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านเท่านี้ระงับง่ายๆถ้าตัดสินกำลังใจว่าแค่นี้จะเก็บไว้ทำไมโยนทิ้งไปเสียดีกว่า กิเลสหยาบที่กล่าวมามันใหญ่โตมากกว่านี้เราก็สามารถจะตัดได้ ไหนๆเราจะต้องตายแล้วเมื่อตายแล้วให้มันมีความสุขจริงๆจะไปพักอยู่ที่เทวดาก็ไม่ได้มีประโยชน์ พักอยู่ที่พรหมมันก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อไปแล้วก็ไปให้มันถึงที่สุดไม่ต้องมีการงานอะไรต่อไป ตั้งใจเท่านี้มันก็หมด ต่อไปองค์สมเด็จพระบรมสุคตว่าตัดอวิชชาแต่ความจริงตัดอวิชชาตัวเดียวก็พอ เข้าไปตัดเสียแต่เพียงว่าร่างกายมันเป็นทุกข์ เกิดเป็นคนเป็นทุกข์ เกิดเป็นพรหมและเทวดาพักทุกข์ชั่วคราว ไม่ได้มีประโยชน์ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีโทษเข้าถึงอบายภูมิก็ยังไม่เสร็จกิจ กิจที่ดีที่สุดนั่นก็คือเข้าถึงพระนิพพาน คนที่จะเข้าถึงพระนิพพานเขาทำยังไง นั่นก็คืออารมณ์ใจของเขาละความพอใจในการเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและพรหม มีความนิยมเฉพาะพระนิพพานอย่างยิ่ง และจิตมีความประกอบในความเมตตาปราณี มีความเยือกเย็น ไม่สนใจกับอารมณ์ทั้งหลายที่เป็นปัจจัยของความสุขและความทุกข์ ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ยิ้มให้แก่การที่เข้ามาสนองที่เป็นปัจจัยให้ความหวั่นไหวทางกายคือโรคภัยไข้เจ็บก็ดี ความป่วยไข้ไม่สบายก็ดีความแก่ก็ดีความตายก็ดีจะมาถึงเรานี้เมื่อไรยิ้มได้เป็นปกติ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา จนกระทั่งจิตใจของเราไม่มีอารมณ์ติดอยู่ในกามฉันทะมีความสุขใจ อารมณ์ไม่ติดอยู่ในความโลภมีความสุขอย่างยิ่ง อารมณ์ไม่ติดอยู่ในความโกรธมีความหรรษาชื่นบาน อารมณ์ไม่มีสันดานเกาะอะไรทั้งหมดแม้แต่ขันธ์ห้าของเราจิตใจเรามีความต้องการอย่างเดียวคือนิพพาน มีความรู้สึกอยู่ว่าร่างกายนี้มันมีแต่ความแหลกลานเป็นปกติไม่ช้ามันก็เป็นผุยผงไปคือความตาย แค่นี้ใจสบายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเทวตานุสติกรรมฐานผมพูดย่อที่สุด เพราะถือว่าเป็นอารมณ์ที่สูงสุดในอนุสติอันหนึ่ง ซึ่งบุคคลใดมีความนิยมในเทวตานุสติกรรมฐานนิสัย ผมคิดว่าถ้าเราจะพยากรณ์ว่าท่านผู้นั้นควรจะเป็นพระโสดาสิกขาคานาคา ในพระชาติปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าจะต่ำเกินไป เพราะว่ากำลังใจของท่านที่พอใจในเทวตานุสติกรรมฐานนั้นเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ เอาล่ะสำหรับวันนี้เห็นว่าเวลาหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย และจะเลิกเมื่อไรก็ได้ตามที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี